วันนี้นะคะชนีน้อย very happy นะคะ อยากจะมาพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของThe Queen'sUmbrella นะคะ ที่คาดคะเนแล้วก็เดาว่าจะเกิดขึ้นใน EP ที่ 11 และ 12 นะคะ เราย้อนกลับไปที่ EP ที่ 10 เขาจบลงที่เราได้ 3 ตัวเลือกสุดท้ายใช่ไหมคะ ก็คือองค์ชายอึนซอง องค์ชายโบกอม และก็องค์ชายซองนำนะคะ โดยอึนซองเนี่ยสนับสนุนโดยพระสนมแทฮวัง องค์ชายโบกอมสนับสนุนโดยพระสนมแท และสุดท้ายองค์ชาย ซองนำนะคะ ตัวเต็งของเราสนับสนุนโดยพระราชินีนะคะ ซึ่งเรื่องราวใน EP ที่ 11 และ 12 เนี่ยจะยังคงอยู่ในกระบวนการสรรหาองค์รัชทายาทนะคะ แต่เป็น step สุดท้ายแล้ว ซึ่งชนีมองว่าใน EP ที่ 11 และ 12 เนี่ยเราน่าจะได้ทราบแล้วแหละว่าใครจะได้เป็นองค์รัชทายาท แต่สิ่งหนึ่งที่ชนีมองว่ามันอาจจะเกิดขึ้น และมีความเป็นไปได้สูงก็คือ องค์ชายโบกอมน่าจะออกจากการแข่งขันด้วยตัวเองเพราะอะไร เพราะว่าเขามีความละอายในสิ่งที่พระสนมแท้ทำ เพราะว่าใน EP ที่ 9 ที่ 10 ที่ผ่านมานะคะ เราจะเห็นว่าองค์ชายโบกอมเนี่ยเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และเขาต้องการที่จะได้ตำแหน่งองค์รัชทายาทมาด้วยความบริสุทธิ์ แล้วก็ด้วยความ ไม่โดยที่ไม่มีกลโกงใด ๆ เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเขาขว้างกล่องไม้ไผ่ตรงนั้นทิ้ง ลงทะเลเนาะประเด็นที่ 1 ประเด็นที่ 2 เขาอ่ะจะรู้ว่าแม่ของเขาอ่ะเป็นคนปล่อยข่าวในเรื่องขององค์ชายซองนำที่ว่าองค์ชายซองนำอะค่ะไม่ใช่บุตรของ กษัตริย์หรือว่าฮ่องเต้ของเรา โบกอมเขาก็เลยละอายในสิ่งที่แม่ตัวเองทำเพราะฉะนั้นเขาอาจจะออกจากการแข่งขันเอง แล้วก็คอยสนับสนุนองค์ชายซองนำนะคะ ในสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่ชนีมองนะ เพราะฉะนั้นใครคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันได้พูดคุยกันได้นะคะ ถ้าทุกคนมีแนวคิดหรือไอเดียอื่นนะคะ ตรงนี้ไม่ปิดกั้นความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของการกลโกงต่างๆเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปแหละ แล้วก็การฟาดฟันระหว่างพระราชินี พระพันปี สนมฮวัง แล้วก็จริงๆเข้าใจว่าพระสนมฮวังเนี่ยน่าจะมีการฟาดฟันกับพระสนมแท้ด้วย เพราะว่าตอนจบสุดท้ายเนี่ย พระสนมแท้เนี่ยชีก็ไปเหยียดพระสนมฮวังพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย